อยู่ที่เท่าไหร่วังน้ำเขียวอีกห้ากิโลครับ กบินหกสิบแปดนะฮะ
ป้ายเลยนะ
ใช่แล้วครับนั่นไงหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อคูณป่ะ ตัวนี้หลวงพ่อคูณนะฮะ ยกมือไหว้กันหน่อยเลย ตัวนี้ขอให้เดินทางโดยโดยสวัสดิภาพนะฮะใครๆไปมาก็ผ่านโคราชก็ต้องมีมากราบไหว้ ผมเคยแวะไปสองรอบแล้วนะฮะใช้รถเล็กอันนี้รถใหญ่คงจะเข้าไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นตรวจจุดตรวจสกัดนะฮะตรงนี้ วังน้ำเขียวใครผ่านไปผ่านมาก็ น่าจะได้ เจอกันอยู่หรอก นะกับเจ้าหน้าที่เขา โอ้ยนี่ มันอูรถซ่อมรถแมคโครเลยฮะ เพียบเลยตรงเนี้ย อืม แต่เดี๋ยวแล่นแล้วเพราะว่าเขาบ่ได้นั่น นี่ฮะถ้าออกซ้ายไปเขาบอกว่านี่จุดลงเวลานะครับ จุดลงเวลาสำหรับรถใหญ่นะรถพวกรถบรรทุก รถบัสรถโดยสารนะฮะตรงนี้ฮะ ไอ้คันเมื่อกี้ไอ้สิบสองล้อเมื่อกี้เรารถพ่วงเราปุ๊บมันแซงเรามาตอนไหนวะเออเราเขาปั๊มเนาะ นี่นะฮะ ทางลาดชันหกกิโลนะฮะตอนนี้ผมใช้อยู่ที่เกียร์หกนะ ค่อยๆลงไปนะฮะลงเร็วไม่ได้เบรกไม่ค่อยดี เดี๋ยวเบรกร้อนนะ รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะเขาบอกเหมือนกัน ปล่อยเครื่องมันลากไปเลยฮะ ลากรถไว้ engine brake นะฮะตัวนี้ ใช้เบรกเป็นระยะระยะนะฮะ จริงๆแล้วลงเขานี่น่ากลัวกว่าขึ้นเขานะฮะ อันตรายเรื่องเบรกเบรกมันจะร้อนนะฮะเวลาเบรก แต่ขึ้นไม่เท่าไหร่นะขึ้นอ่ะ ขึ้นไม่เท่าไหร่เราก็ดันขึ้นอย่างเดียว ก็มีปัญหาเรื่องความร้อนอย่างเดียว ตอนนี้จะมีกล้องจับความเร็วนะฮะสำหรับรถใหญ่รถเล็ก น่าจะด้านขวามือเนี่ย ตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจหรือเปล่าเป็นกล้องหรือเปล่า เป็นกล้องจับความเร็ว ลงกันยาวๆเลยฮะ ถนนเส้นนี้นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็น่าจะรู้ดีนะฮะ ถนนสามศูนย์สี่นะฮะเส้นนี้ นี่มุ่งหน้าขึ้นเขาปักตอนนี้เราขาลงนะฮะลงเขาจากเขาปักลงไปทางระยองนะฮะชลบุรีระยอง นะฮะ วันนี้จริงๆขาขึ้นเขาผมได้ใช้เกียร์สามอยู่ครั้งเดียวนะฮะส่วนมากจะเป็นสี่ห้าหกสี่ห้าหกตลอด แต่ตอนขาลงในเกียร์หกเกียร์เดียวเลย ยาวเลยยันขาลงยันสุดนะฮะ ได้เบรกไว้อย่างเดียว เบรกก็ใช้ธรรมดาฮะไม่ได้ใช้หนักอะไร ค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกมาเรื่อยๆโอเคครับ จบคลิปขอจบคลิปเพียงแค่นี้ฮะขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะเจอกันคลิปใหม่ฮะ ไปกันนะฮะสวัสดีครับ